สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นคนแรกขอบคุณมากๆเลย แล้วต้องบอกนะคะว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาด เพราะว่าพอทันทีที่ทราบเรื่องนี้ก็ทิ้งงานทุกอย่างเพื่อที่จะมาออกคลิปสั้นคลิปนี้เลย ดังนั้นเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอข่าวของอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์เพราะว่าเขากำลังจะมีงานใหญ่กำลังจะได้รับการวางตัวถูกไหมคะ โดยทางวัดหรือแม้กระทั่งการเชิญชวนก็มีความพิเศษ หลังจากที่เราได้เห็นใบปิดอันนี้นะคะ ที่มีการโฆษณาเอาไว้ว่า จะไปเป็นประธานจะไปเป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีวางศิลาฤกษ์วิหารปฐมวนาราม โดยการเททองหล่อยอดพระเกศ พระพุทธปิยนาถวชิรพัทธ์และมีการปลูกต้นโพ ซึ่งหลายๆ คนก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า เอ๊ะตกลงเขาอยู่ในตำแหน่งอะไรกันแน่ เขาอยู่ในตำแหน่งทหาร ราชองครักษ์พิเศษแล้วก็ไปเป็นผู้แทนพระองค์ แต่ผู้แทนพระองค์แบบใด ตรงนี้สลิมน่าจะมาอธิบายนะ กับการที่ว่ามีชื่อของพระพุทธปิยนาถวชิรพัทธ์ขึ้นมา แล้วไอ้คำที่คุณบอกว่าเขาเป็นเพียงแค่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ เขาไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย แล้วมันไปพ้องกับพระพุทธที่เขามีการตั้งขึ้นมาได้อย่างไร นอกจากนั้นยังไม่พอยังมีใบปิดอันนี้ด้วยที่ปกติแล้วเราจะเห็นว่าทำเป็นสีเหลือง สีทอง สีเหลือง สีม่วง แต่คราวนี้ก็คือเป็นสีเหลืองกับสีชมพู เรียกได้ว่าเป็นความจงใจของการจัดทำขึ้นมาเพื่อพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัทธ์อย่างชัดเจน นอกจากนั้นยังไม่พอถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นดูข้างบนจะเห็นถึงความชัดเจนของสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านบนเห็นไหมคะว่าทางด้านซ้ายมือก็เป็นของทางในหลวงรัชกาลที่ 10 ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์และจะสามารถแถว่าเป็นของผู้แทนพระองค์ไปได้อย่างไร ในเมื่อนำมาเทียบเคียงลักษณะแบบนี้ ในวันที่มีออกใบปิดอันนี้ออกมานะคะ ทางกลุ่มของคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีไม่พอใจอย่างมาก เพราะว่า การที่ออกมาแสดงตนแบบนี้ ก็แสดงว่าเป็นการยอมรับกันไกลๆว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือเมียน้อย หรือว่านางสนมนางในตามที่หลายๆคนเขาได้สงสัย เพียงแต่ว่าไม่กล้าที่จะประกาศออกมา ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาก็แค่นั้นเอง หรือเพื่อนๆคิดอย่างไรสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ ส่วนในภาพนี้นะคะทุกคนคงจะเห็นเนาะว่าเป็นข้าราชการหญิงสองคนที่มายืนเฝ้าหน้าห้องอยู่ ซึ่งอันนี้นะคะเคยมีการพูดไปน่าจะเป็นประมาณปีที่แล้วเนาะถ้ามีจำไม่ผิด แล้วพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของห้องสงฆ์ซึ่งเราก็งงเหมือนกันว่าห้องสงฆ์ในที่นี้หมายถึงอะไร และต้องมีการจัดเตรียมไว้ให้กับผู้แทนพระองค์ ไปอาบน้ำแต่งตัวหรือยังไงไม่เข้าใจ แต่เอาเป็นว่าเป็นลักษณะของห้องในการอาบน้ำแต่งตัว แล้วผู้แทนพระองค์แบบใดจะต้องมีห้องมีสถานที่ในการอาบน้ำแต่งตัว อันนี้เรางงไปหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าใครนะคะรับราชการหรือว่ามีข้อมูลตรงนี้สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือความพิเศษที่คุณไม่สามารถที่จะไปพบเจอในกับบุคคลอื่นได้ แต่สามารถที่จะพบเห็นได้กับทางพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์คนนี้ นอกจากนั้นยังเป็นการตอกย้ำของการเฟื่องฟู การมีการอยู่การเติบโตของพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์งานนี้คงจะไม่มีอะไรฉุดอยู่แล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยรายงานไปแล้วเนาะว่าได้รับเกียรติให้เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในงานอะไรต่างๆ ยังไม่พอได้ไปเป็นประธานของมวยไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันยังไม่จางหายเลย ตอนนี้มีข่าวใหม่ออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กัน ข่าวนี้มาจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเมื่อ 22 ชั่วโมงที่ผ่านมา จังหวัดเพชรบุรีเตรียมประชุมการรับผู้แทนพระองค์ ไปเปิดการแข่งขันกรีฑาเยาวชนมฤคทายวันก้าวลมกรดครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ณ สนามกีฬาราชนิเวศกรีฑาสถาน ค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในวันนี้ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ 17 เมษายน 2568 ที่ห้องประชุมศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 1 ค่ายพระราม 6 จังหวัดเพชรบุรี พันเอกเปรมีน ราชฤทธิ์บริรักษ์ หัวหน้าส่วนราชการพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์เป็นประธานร่วมกับร้อยตำรวจโทภพชนก ชลานุเคราะห์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ประชุมเตรียมความพร้อมในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดการแข่งขันกรีฑาเยาวชน มฤคทายวัน เจ้าลมกรดครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ณ สนามกีฬาราชนิเวศกรีฑาสถาน กองกำกับการ 1 กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีในวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2568 โดยมีผู้แทนจากหน่วยราชการในพระองค์ กรมโยธาธิการและผังเมือง มณฑลทหารบกที่ 15 ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้อง และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ที่ประชุมมีการหารือถึงรายละเอียดการแข่งขันกรีฑาเยาวชน และการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาเข้าร่วมการแข่งขัน ประชาชนที่เข้าร่วมชมพิธีเปิด ตลอดจนประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางการเดินทาง ไม่ให้ได้รับความเดือดร้อน พันเอกเปรามีน ราชฤทธิ์บริรักษ์ ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ และการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด ขอให้ทุกหน่วยดูแลเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และให้ใส่ใจพี่น้องประชาชนอย่างดี เพื่อให้การรับผู้แทนพระองค์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขณะที่ร้อยตำรวจโทภพชนก ชลานุเคราะห์ได้กล่าวถึงความพร้อมของจังหวัดเพชรบุรีว่า ในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีที่ได้รับมอบหมายภารกิจจะได้ประชุมกับทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมความพร้อมในทุกด้าน ภายหลังการประชุมได้ร่วมกันสำรวจพื้นที่ณสนามกีฬาราชนิเวศกรีฑาสถาน เพื่อประเมินความพร้อมของสถานที่และวางแผนการปฏิบัติงานในขั้นตอนสุดท้าย การแข่งขันกรีฑาเยาวชนมฤคทายวัน เจ้าลมกรดครั้งที่ 1 เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการส่งเสริมการกีฬา เพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชบาย ให้หน่วยราชการในพระองค์จัดทำขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ยุวชน เยาวชน และประชาชนทั่วไปมีนิสัยรักการออกกำลังกาย เล่นกีฬาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สู่สังคมที่น่าอยู่ มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ตลอดจนมีโอกาสพัฒนาทักษะและความสามารถในการเล่นกีฬา ไปสู่ความเป็นเลิศอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ อันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 นั้นตั้งขึ้นมาเพื่อพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ได้อย่างชัดเจน โดยโครงการนี้ก็คือโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเซตเดียวกันกับมวยไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ให้ทางอรอนงค์นี่แหละไปเป็นประธานกรรมการที่ปรึกษา นี่ก็คือโครงการที่มอบให้กับทางพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์รับผิดชอบขึ้นมาอีกเซตหนึ่งเพื่อจะได้มีผลงานเป็นของตัวเอง มีชื่อเสียงเป็นของตนเองคำถามก็คือเราตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร ประชาชนหลายๆคนสงสัยนะคะว่าเราได้อะไรจากโครงการพวกนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนทางด้านของเศรษฐกิจปากท้องมากกว่า หลายๆคนก็อาจจะมองว่าไอ้โครงการแบบนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์กับปัญหาของประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ปัญหาปากท้องมันน่าจะมาก่อนหรือเปล่าดังนั้นโครงการนี้เราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะมองออกว่าเพราะอะไรถึงได้ตั้งขึ้นมา เป็นการหางานหาการให้กับพวกบรรดานางสนมพวกนี้แหละได้มีผลงานไปคุยว่านี่เป็นผลงานของท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดไปแล้วว่ามวยไทยเนี่ยเขาทำกันมาตั้งนานแล้ว แล้วมวยไทยเนี่ยไประดับโลกตั้งนานแล้วจ้ะไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะให้พลตรีหญิงมานั่งเป็นประธานกรรมการที่ปรึกษา แต่ว่าให้พลอากาศเอกเนี่ยมาเป็นรองประธาน ขนาดระดับเชื้อพระวงศ์หม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนยังจะต้องไปเป็นรองประธานเลยแล้วคนในสายของยุคนจะคิดอย่างไร เราเชื่อว่าคนที่อยู่ในวงการราชการคนที่รับราชการมาตลอดคงจะมองออกว่าเพราะอะไรระดับพลตรีหญิงถึงได้ขึ้นไปนั่งเป็นประธานแต่ในขณะที่ว่าคนที่มียศสูงมากกว่าแต่ในขณะที่คนที่เป็นถึงระดับพลอากาศเอกต้องไปนั่งเป็นรองประธานต้องไปรับใช้พลตรีหญิงอีกทีหนึ่งแค่นี้มันก็ตอบได้แล้วค่ะว่าอะไรเป็นอะไร เราไปดูความคิดเห็นของคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีนะคะบอกว่าตอนนี้ถึงขั้นไปเป็นประธานไปเปิดงานแข่งขันกรีฑาแล้วนะคนในงานคนร่วมงานคนได้รับรางวัลก็คงจะปลื้มปิติเป็นเกียรติเป็นศรีแก่งานที่นางในได้ไปงานในครั้งนี้ มีคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยบอกว่าลูกกวาดหลากสีไปไหนไม่ร่วมเรียนมาร่วม30ปีในสถาบันมาก้มหัวให้กับพวกนี้มันไม่ใช่แล้วแหละ เพื่อนๆคิดอย่างไรต่อข่าวนี้กันบ้างเพื่อนๆจำได้นะคะว่าในปลายปีที่แล้วที่มีข่าวว่าในวันที่1ธันวาคม 2567 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมกิจกรรมวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตรในบริเวณท้องสนามหลวงซึ่งเป็นการวิ่งมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับโลกเลยทีเดียวเป็นครั้งที่ 7 แล้วก็มีการปิดฉากสุดประทับใจ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จร่วมวิ่งกับทางงานนักวิ่งมาราธอนโลกเป็นแชมป์โอลิมปิกเกมส์2สมัยชาวเคนยาแล้วก็ยังยืนยันมีการสัญญาด้วยว่าในปีหน้าเอเลียส คิปโชเก จะกลับมาสร้างความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทยครั้งหนึ่ง โดยในปีที่ผ่านมามีนักวิ่งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมมากถึง 33,000 คน ซึ่งทั้ง 3 ระยะก็จะมีจุดเข้าเส้นชัยที่ท้องสนามหลวง ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตร นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและการกีฬาพร้อมด้วยผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็เหล่านักวิ่งเฝ้ารับเสด็จ ซึ่งไฮไลท์ก็อยู่ที่เอเลียส คิปโชเก เป็นตำนานนักวิ่งมาราธอนที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มาในฐานะของทูตทางด้านการท่องเที่ยวกีฬาและวัฒนธรรม ซึ่งในงานนั้นก็มีทั้งเอเลียสแล้วก็ชัชชาตินะคะ ได้ร่วมวิ่งไปกับทางสมเด็จพระราชินีในระยะทาง 10 กิโลเมตร แล้วก็ปิดฉากท่ามกลางแฟนคลับที่มารอเชียร์กันต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย เพราะว่าภาพดังกล่าวนะคะ ก็จะมีการถ่ายแบบรอบด้านเลยดีกว่า มีการส่งเสียงเชียร์ การร่วมแสดงความยินดีอย่างยิ่งใหญ่เลย เพราะว่ามีการเผยแพร่มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยทีเดียว ดังนั้นในการมาเปิดตัวทับลายกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราก็ได้พูดไปแล้วเนาะว่าไม่ว่าแม้กระทั่งจะเป็นพวกเจ้าหรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ย เวลาที่เขาจัดทำโครงการอะไร เขาจะไม่ทับลายกันนะคะ ก็คือจะแยกๆกันไป จะเกลี่ยๆกันออกไปให้มันทั่วถึง แล้วก็โดยมากมักจะเป็น ทางด้านที่ตัวเองถนัดมากที่สุด ตัวเองฉันชื่นชอบมากที่สุด ดังนั้นเนื่องจากเด็กสาวคนหนึ่งที่มาจากการจบทางด้านการกีฬาก็คงจะไม่รู้ว่าไปจับทางไหนดี แล้วก็เอาทางนี้แหละ ในเมื่อมันจะทับลายกันก็ให้มันทับกันไป เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรว่าโครงการแบบนี้มันตอบโจทย์ให้กับประชาชนหรือเปล่า ในขณะที่เรากำลังต้องการการกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือแม้กระทั่งจากการพระราชทานอะไรต่างๆ ที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมคะ ที่มีรายงานไปว่ามีการมอบของพระราชทานให้กับกลุ่มเปราะบาง 10 รายอะไรแบบนี้10 คนทำไปเพื่ออะไรเราไม่เข้าใจอ่ะ คือกว่าจะตั้งแถวกว่าจะจัดซีน กว่าจะจัดข้าวของริบบิ้นพานพุ่มธูปเทียนโต๊ะตู้ตั่งหรือว่าผ้าตกแต่ง แต่กลับกลายเป็นว่าคุณมอบให้เพียงแค่ 10 คน เราไม่แน่ใจว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกนะคะ แล้วประชาชน 10 คนกับประชาชนทั้งประเทศเนี่ยมันจำนวนเท่าไหร่ แล้วอะไรมันเป็นภาวะเร่งด่วน มันเป็นสถานการณ์ที่รอไม่ได้ หรือว่าควรที่จะจัดทำเป็นโครงการมากกว่าไหม แล้วในการตระเตรียมที่จะต้อนรับผู้แทนพระองค์อ่ะ เพื่อนๆคิดดูว่ามันจะต้องใช้งบประมาณมหาศาลขนาดไหน แล้วมันตอบโจทย์หรือเปล่า ประชาชนในจังหวัดนั้นได้อะไรกับการให้อรอนงค์เนี่ยไปเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดไปเป็นประธานไปจัดงานอะไรแบบนี้ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ด้วยนะคะ มีการแสดงความคิดเห็นของคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีตัวยงนะคะ เขาบอกว่าเวลาพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลหรือว่าองคมนตรีเดินทางไปเป็นผู้แทนพระองค์ทำไมไม่เห็นหน่วยงานราชการเขาจะต้องจัดงานวุ่นวายเตรียมงานกันมีการป่าวประกาศเหมือนกับพวกนางในที่ได้เดินทางไปเหรอคะอยากจะทราบเหลือเกินทั้งที่นางในพวกนี้มีชั้นยศต่ำกว่าพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลและองคมนตรีด้วยซ้ำพวกนี้เป็นบุคคลสำคัญถึงขนาดนั้นเลยเหรอทำไมจะต้องทำอะไรเกินเบอร์เกินไปหรือเปล่าคะสักวันหนึ่งก็คงจะโดนน้ำสาดไล่จะโดนตะโกนด่าเหมือนที่นางสีฟ้าได้โดนพวกนางในไปไหนเวลาทำอะไรทีนึงจะต้องโพลธนาเหมือนพวกมีปมเลย มีคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยบอกว่าใช่ค่ะชัดเจนมากแม้กระทั่งองค์พระเทพยังน้อยกว่าหลากสีมากเลยอันนี้ก็เป็นความจริงนะคะเพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้สังเกตเลยว่าจะมีงานของพระเทพเราจะมาทราบข่าวอีกทีก็คือในสื่อออนไลน์สื่อหลักหรืออะไรที่เขาได้มีการลงข่าวแต่ก่อนหน้านั้นก็คือไม่มีการ PR ใดๆทั้งสิ้นมีแต่น้อยมาก ดังนั้นอันนี้ก็คือเห็นได้อย่างชัดเจนถึงการเปรียบเทียบแล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเห็นด้วยค่ะทำไมถึงไม่แต่งชุดราชการสีขาวไปเห็นแต่งตัวแล้วยังกะแสดงความเป็นเจ้าเสียเองเห็นแล้วหงุดหงิดมาก หมดคำพูดแล้วค่ะดูแล้วเกินเบอร์ไปมากมายเบื่อหน่ายจริงๆสงสัยค่ะตอนเป็นองคมนตรีผู้แทนพระองค์มีตำรวจไปอารักขาเอิกกระเริกเป็นจำนวนมากถึงขนาดนี้แบบนี้ไหมคะคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีก็บอกว่าไม่มีค่ะ เจ้าตัวจริงไปไหนสบายๆไม่มีพิธีรีตรองไม่ต้องทำอะไรให้ใครวุ่นวายแต่อีพวกอีเจ้ากำมะลออีพวกอยากเป็นเจ้าจนจุดจุดจุดสั่นพิธีรีตรองเยอะแห่แหนยิ่งกว่าโรงลิเกนี่แหละเขาเรียกว่าพวกมีปมด้อย พูดได้เลยว่าสถาบันพังแน่นอนถ้ายังปล่อยให้พวกนางในออกมาเพ่นพ่านคงสมใจพวกล้มเจ้าพวกไม่เอาเจ้าพวกที่อยากจะให้เจ้าหายไปจากประเทศไทยดีแล้วล่ะค่ะถ้าอยากให้เป็นแบบนั้นศรัทธาประชาชนเสียงประชาชนความหวังดีของประชาชนน้ำใจของประชาชนก็จะไม่มีค่าอะไรเทียบเท่ากับนางใน ขออนุญาตพูดตรงไปตรงมาประชาชนก็เตรียมตัวเตรียมใจเสียใจรอได้เลย มิหนำซ้ำยังเอาพวกนางในแม่ของพวกนางในมาออกงานข่าว2 ทุ่มอยู่ในลำดับข่าวต่อจากพระบรมวงศานุวงศ์แถมยังออกข่าวก่อนองคมนตรีด้วยมันสมควรมันเหมาะสมมันถูกต้องแล้วเหรอคะที่ถูกต้องคือไม่ต้องเอามาออกข่าวเลยนี่คือความถูกต้องค่ะที่พูดมาทุกเรื่องคือการพูดถึงความถูกต้องความเหมาะสมล้วนๆเลยนะคะ จนล่าสุดมีความเคลื่อนไหวออกมาจากวัดปฐมวนาราม จังหวัดปทุมธานี เป็นการตรวจความพร้อมพื้นที่หน้างาน แม้ฝนจะตกลงมาแต่ด้วยความพร้อมที่ท่านจัด และได้เตรียมเอาไว้จึงสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี เพื่อนๆเห็นรูปที่ขึ้นบ้างไหมเอ่ย เป็นการขึ้นรูปที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เอารูปของผู้แทนพระองค์ อย่างท่านผู้หญิงอรอนงค์ขึ้นไปเทียบเคียงกับทางในหลวงรัชกาลที่ 10 นี่คือสิ่งที่ทำให้ทางกลุ่มแฟนคลับของพระราชินีฟิลขาดเลยนะคะ แล้วก็รับไม่ได้กับการกระทำที่เกิดขึ้น แต่ว่าเราก็งงเหมือนกันในฐานะที่เราก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะ แต่เรามีความรู้สึกว่ามันก็อุกอาจจริงๆนะ กับการขึ้นรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านั้นที่ใครก็ออกมาแถว่าทางพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์นั้นเป็นเพียงแค่ผู้แทนพระองค์ คุณตอบตรงนี้ได้หรือเปล่าว่าผู้แทนพระองค์แบบใดที่เอารูปไปขึ้นแบบนี้ เวลาพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลไปเนี่ยไม่เคยเห็นมีการขึ้นรูปแบบนี้นะ แม้กระทั่งอหต.ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่เคยขึ้นรูปแบบนี้เหมือนกัน คำถามก็คือวัด กล้าที่จะทำแบบนี้โดยพลการหรือว่าเป็นคำสั่งโดยตรงของสำนักพระราชวัง แล้วมันเป็นการอุกอาจหรือไม่ต่อสถานะของพระราชินีสุทิดา เพราะว่าการมีการอยู่การเป็นของพระราชินีสุทิดา น่าจะได้รับการยกย่องส่งเสริม ปกป้องพระเกียรติในฐานะของแม่ของแผ่นดิน แต่พอมีสถานการณ์แบบนี้ออกมา มีการกระทำแบบนี้ออกมา แน่นอนนะคะว่าจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วง แล้วมีการขึ้นรูปขนาบสองด้านด้วยซ้ำ ตรงกลางจะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 10 ส่วนทางด้านขวามือซ้ายมือก็เป็นรูปของอรอนงค์เพราะว่ารูปทางขวามือค่อนข้างเนี่ยชัดอยู่นะคะ แต่ว่ารูปทางซ้ายเนี่ยจะเห็นไกลๆก็จะเป็นภาพที่เอียงข้างสักนิดนึง ก่อนหน้านี้เราเคยวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วนะคะ รวมทั้งกลุ่มของคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีเขาก็เคยออกมาฟาดฟันถึงเรื่องนี้ด้วย ว่าตามวัดวาต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยจะใช้รูปเดี่ยวของทางในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งมันก็เป็นการเปิดสถานะว่าจะนำรูปของในหลวงไปขึ้นคู่กับนางในคนไหนก็ได้ แล้วยิ่งในการนี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าไม่ได้นำรูปของพระราชินีมาขึ้นคู่เพื่อเป็นการเปิดสถานะนั่นเอง ซึ่งจากป้ายก็มีการเขียนนะคะ บอกว่ายินดีต้อนรับพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัทธ์ แล้วก็จะเป็นงานในวันเสาร์ที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2569 18 ข้ามไปดูที่ความคิดเห็นของแฟนคลับของพระราชินีอีกครั้งหนึ่ง เวลาพระองค์เจ้าเฉลิมศึก และองคมนตรีไปเป็นผู้แทนพระองค์ เคยมีหน่วยงานราชการไหนออกมาโพสต์ไหมล่ะคะว่าการประชุมเตรียมความพร้อม ต้อนรับการเตรียมงาน แต่พอพวกนางในไป ทำไมถึงต้องมีการโพสต์ล่ะ ทุกครั้งมีการโพสต์แบบนี้มีแต่โพสต์สำหรับในหลวงพระราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น ตกลงพวกนางในนี่เทียบเท่ากับเจ้า กลายเป็นเจ้ากันทุกคนแล้วใช่ไหมคะทำไมถึงต้องทำอะไรที่มันเอิกเกริก เทียบเท่ากับเจ้าแบบนี้มันสมควรแล้วเหรอคะ อยู่ๆก็มีการยกข้าราชบริพารนางในพวกนี้ขึ้นมาเทียบเท่า มาตีเสมอกับเจ้านาย พฤติกรรมของพวกนางหลากสีที่ออกมาตอนนี้ พฤติกรรมของนางสีฟ้าดูเบาไปเลย นางสีฟ้าคงภูมิใจในผลผลิตของตัวเอง ในสมัยของรัชกาลที่ 5 ก็ไม่เคยมีนางไหนออกมาทำแบบเหมือนนางในยุคนี้ ขณะเจ้าคุณแพรท่านเป็นพระภรรยาคนแรกเป็นคู่ทุกข์คู่ยากท่านก็ไม่เคยทำแม้แต่ในหลวงรัชกาลที่ 5 จะทรงยกท่านเป็นเจ้า เพราะท่านก็มีเชื้อสายราชนิกูล แต่ท่านก็ไม่เอาไม่รับ จนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกคนต่างเคารพนับถือ นางในทุกคนล้วนเกรงในพระบารมี เกรงพระทัยในหลวงและพระราชินี โดยเฉพาะองค์สมเด็จรีเจนต์ไม่มีใครบังอาจเหิมเกริมเหมือนนางในยุคนี้ อย่านำมาอ้างเลยว่าถึงยุครัชกาลที่ 5 ไปอ่านประวัติศาสตร์ดูได้ ว่าไม่มีใครทำเหมือนนางในยุคนี้ นี่คือวิธีการของการเป็นผู้แทนพระองค์อย่างนั้นหรือ ใครเป็นคนสั่งให้ทำตอบคำถามหน่อยค่ะว่าถูกต้องหรือเปล่าคะ เจ้าหน้าที่วังหูหนวกตาบอดเหรอ บอกเลยนะ ไม่ต้องไปวัดนี้ เพราะว่ามีมิจฉาทิฐิแล้วก็ไม่บาปด้วย พระพุทธเจ้าจะสอนใคร ท่านยังต้องดูว่าสอนได้หรือเปล่า สอนไม่ได้ท่านก็ไม่สอน เพราะฉะนั้นคฤหัสถ์จงเลือกทำบุญกับวัดที่สมควร นี่ก็คือคำประกาศของแฟนคลับพระราชินีตัวยง สถาบันมาถึงจุดเสื่อมที่สุดแล้วล่ะ ไม่มีใครทำด้วย ทำด้วยตัวเองล้วนๆ พวกล้มเจ้าพวกไม่เอาเจ้ามันก็คงดีใจนั่งหัวเราะอยู่บนภู สมใจมาแล้วแหละ บอกให้ฟังเลยนะ ยุคของนางสีฟ้านี่มันถึงขนาดฟ้องในหลวงว่า พระราชินีให้พวกแฟนคลับมารังแกมัน มันว่าประชาชนรังแกมัน คิดดูเอาเถอะความสตอของมัน ใครจะไปทำอะไรมันได้ มันทำตัวเองล้วนๆ แต่ยังกล้าโทษคนอื่น ถามตัวเองส่องกระจกดูตัวเองแล้วหรือยังว่าทำร้าย ใครมากี่คนแล้ว ใส่ร้ายคนมากี่คนแล้ว ทำร้ายจิตใจคนอื่น เนรคุณมากี่คนแล้ว แล้วก็เชื่อด้วยว่า พวกนางหลากสีพวกนี้ก็คงจะไม่ต่างกัน ไม่เคยคาดอะไรพลาดเลยว่าสักวันมันต้องเอารูปของมันมาวางคู่ในหลวง แล้วก็จะเสื่อมยิ่งไปกว่านั้นเมื่อนางหลากสีเอามาวางคู่เหมือนกันในทุกที่ที่พวกมันไป สถาบันไม่ถึงจุดเสื่อมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ อะไรที่ไม่อยากรับรู้ก็ต้องรับรู้ค่ะ เพราะว่าตราบใดที่ยังปล่อยให้พวกนางในพวกนี้ออกมาเพ่นพ่าน ต่อให้เราไม่โพสต์อะไรเลย พวกคุณก็ต้องเห็น เพราะพวกมันก็จะช่วยกันเผยแพร่ข่าวของพวกมัน พอพวกคุณเห็นและเห็นเราไม่โพสต์อะไร พวกคุณก็จะคิดว่าเราไม่รู้ เราไม่ทราบ แล้วพวกคุณก็จะส่งมาให้เรา เพราะคิดว่าเราไม่รู้จริงไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นอย่าบอกเราเลยว่าไม่โพสต์ได้ไหม ไม่อยากเห็นไม่อยากรับรู้ แต่พวกคุณก็ไปตามส่องข่าวพวกมันมาจากที่อื่น แล้วก็คาบมาบอกพวกเราอีกจริงไหมคะ อ่านจบแล้วเหนื่อยใจเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูตามที่คนคนนี้เขาได้เขียนว่า สมมติว่าในงานหน้าก็จะมีรูปของประภัสสร มีรูปของทางชยุตรา มีรูปของภัทริยา มีรูปของมนัสยาขึ้นไปขึง ขึ้นไปขึ้นคู่กับในหลวง หรือว่ามีรูปของนฤมลสัมผัสที่เคยรับใช้ทางศรีรัตน์มาก่อนอะไรแบบเนี้ย เราก็ดูแล้วมันก็แปลกๆนะ ถึงขนาดที่ว่าเราไม่ได้เชียร์ใครเลย แต่ว่ามันเลยกลายเป็นว่าคำว่าพระราชินีหรือว่าควีนหรือว่าแม่ของแผ่นดิน มันกลายเป็นว่าไม่มีความหมาย แสดงว่าถ้าเกิดว่าจะมีใครขึ้นมาใหม่ก็ยกขึ้นไปเทียบเคียงก็ได้ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการที่พยายามที่จะเอารูปของในหลวงเดี่ยวๆไปปล่อยไว้ตามสถานที่ต่างๆ แล้วในถนนสายหลักสำคัญสำคัญเนี่ยบางครั้งประชาชนเขาก็งงโดยมีการส่งข่าวไปให้กับคนคนนี้ คนคนนี้ก็เอามาบ่นเหมือนกันว่า เพราะอะไรในสถานที่หรือว่าในถนนบางสายมีการขึ้นรูปของในหลวงเพียงเดี่ยวๆ ไม่มีรูปคู่ของราชินี ซึ่งอันนี้ก็น่าจะชัดเจนหรือว่าเป็นคำตอบได้ดีแล้วแหละว่า เป็นการเปิดสถานะของทางฝ่ายชายนั่นเองว่าจะขึ้นรูปคู่กับใครก็ได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะที่มี่อาจจะต้องออกมาอย่างด่วนๆเพื่อที่จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นสถาปนาไปเลยดีกว่าไหม ไม่ให้ทุกคนมานั่งตบตีกัน ไม่ต้องมานั่งด่าทอกันว่าเป็นพระบรมราชานุญาตของในหลวงนั่นเองว่า ตอนนี้เราจะเปิดแล้วแหละ เราอยากจะมีกี่คนก็ได้ เราไม่ต้องยึดถือของทางรัชกาลที่ 5 แต่ว่าเราจะยึดถือตามที่เราต้องการ เพราะว่าเหมือนอย่างที่คนนี้เขาได้อ้างถึงใช่ไหมคะว่าในพระสนมหรือว่าเจ้าจอมอะไรในสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยไม่มีใครกล้ากับสมเด็จรีเจนต์นะ แต่ว่าทำไมในยุคนี้ถึงกล้าทำมันเหมือนกับคำที่เคยพูดเอาไว้ว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในรัชกาลที่ 10 เพราะว่าด้วยยุคสมัยในปี 2568 ถูกไหมคะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ บ้านเราก็ไม่ได้ใช้เทียนไข บ้านเราไม่ได้ใช้การจุดใต้อะไรแล้ว ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นระบบดิจิตอล มันเป็นโดรนกันไปหมดแล้ว เป็นทุกอย่างมันเป็นระบบที่ทันสมัย ดังนั้นความคิดการปฏิบัติธรรมเนียมอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการที่บอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับพระบรมราชวินิจฉัย หรือว่าเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยนั่นเอง เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าสถาปนาไปเลยดีหรือไม่ แต่ถ้าเกิดสถาปนาจริง คนที่น่าเสียดาย คนที่น่าเสียใจก็คงจะเป็นเจ้าคุณพระนะคะ เพราะว่าในโอกาสของตัวเองนั้นก็เลยผ่านมาแล้ว ไม่สามารถที่จะกลับมาสถาปนาได้อีก ตอนนี้ก็เป็นช่วงขาขึ้นวาสนากีบารมีกูของทางอรอนงค์หรือว่าคนอื่นๆอีก ดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวเรื่องนี้ด้วยจ้า